จีดิวจีดิว สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับ ช่องลุงพลคนเวียงจันทร์ Channel ครับ วันนี้ พามาที่วัดบ้านนาแพงเหนือ เมืองทุละคมแขวงเวียงจันทน์นะครับ วันนี้มาทำบุญ มาเจอนกสองตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นนกอะไร สวยงามมากครับเป็นนกที่ ญาท่านเพิ่นเลี้ยงไว้
เอาแต่เข้ามาก็ย่าไม่ต้นบอกมา
ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เฒ่าผู้แก่กำลัง ผู้เฒ่าผู้แก่กำลังเตรียมงานนะครับเตรียมงานแต่ง ทำกระทง ทำพาเข้า แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างทำฝ้ายเสื้อแขน ฝ้ายเสื้อแขนฝ้ายสูท ตอนนี้ก็ทำกระทงครับ ผู้ชายคือทำกระทง ผู้หญิงคือทำฝ้ายเสื้อแขนแล้วก็แต่ง ผ้าเข้าผ้าโตก แล้วนี่ก็คือจวดอย่างเดียวครับ แล้วนี่ก็คือจวดอย่างเดียวท่าลอง ครับ เจ้าเหมียวด้วยครับเจ้าเหมียว เจ้าเหมียวเหมียวนอนผิงแดดครับ นี่คือวัดบ้านนาแพงเหนือ เมืองทุละคมแขวงเวียงจันทน์ครับสปป.ลาว ระฆังสมัยก่อนครับเห็นไหม ระฆังสมัยก่อนก็ กระทง9ชั้นครับ น่าจะเป็นกระทง9ชั้น ระฆังทอง นี่ครับ เป็น ศาลาแบบ พื้นบ้านนะครับศาลาแบบพื้นบ้านตัวนี้น่าจะต่อออกมาใหม่ แล้วก็ปลูกพืชปลูก ดอกไม้ อะไรหลายๆอย่างบ้างครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่กำลังเตรียมงาน ฝาก FC ทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานลุงพลคนเวียงจันทร์ในการทำคลิป ทุกๆอย่างนะครับ เป็นวิถีชาวบ้านเป็น อะไรหลายๆอย่างที่เรา จะมาทำเป็นการใช้ชีวิตของแต่ละวัน ของแต่ละท้องถิ่น อะไรต่างๆ การช่วยเหลือ เรียกงานกู้ชีพกู้ภัยแล้วก็ช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากไร้ต่างๆ สามารถ ดูแล้วก็ติดตามได้ที่ช่องของลุงพลคนเวียงจันทร์ได้นะครับ นี่ก็เป็นพื้นบ้านครับ 2 4 6 8 9 ชั้นนะครับ เป็นกระทง 9 ชั้น แล้วก็กระทงหน้างัว 9 ชั้น กระทงสามเหลี่ยม กระทงหน้างัว เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีพิธีอย่างไรนะครับ จะมีพิธีการอย่างไรในการทำพิธีทางศาสนาครับ แล้วคลิปนี้ขอเป็น EP 1 นะครับ แล้วตอนสูตรตามประเพณีเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกที อันนี้เรามาถ่ายการเตรียมงานให้ดูนะครับ ไว้มาเจอกันอีกทีในพิธีสูตรนะครับ สวัสดีครับ
เอาเลยนึกอันเกาะไปเถอะ